สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามปิ๊กใน YouTube นะคะ วันนี้พี่ปิ๊กมา รีวิวนะคะ ไปได้ค่ะ ไปได้ค่ะ ไปไหนก็ไปนะคะ ค่ะ นะคะ ตัวนี้เป็นไหมพรมนะคะ เป็นไหมพรมนะคะ ไหมพรม 90 กิโลค่ะนะคะ ก็จะมีสีสันหลากสไตล์อยู่ที่ว่าเราเลือกแขวนนะคะ 1 กระสอบ 90 กิโลนะคะ มันก็จะ เป็นสินค้าที่คละสีอยู่แล้วค่ะนะคะ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเอาสีอะไรนะคะ เป็นตัวเอกของเรื่องนะคะ เช่นนะคะ วันนี้เราอยากเอาสีพื้น สีกลม สีแบบเทรนออกมินิมอล เราก็เรียงลำดับนะคะ น้ำตาลนะคะ ครีม นะคะ หรือเทาอะไรเงี้ยเราก็ไล่สีไปนะคะ ส่วนสีพี่ปิ๊กเลือกเอามาไว้ฝั่งนี้นะคะก็มันก็จะเป็นแบบโซนของมันนะคะ เดี๋ยวปิ๊กให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นงานนะคะ เป็นงานเกาหลีนะคะ ซึ่งสวยมากๆค่ะ ทุกท่านสวยมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ งานราคาเบาค่ะนะคะ ถ้าเทียบกับงาน 45 กิโลนะคะ ตัวนี้ถือว่าราคาเบามาก นะคะ ถือว่าราคาเบามาก นะคะ ตัวนี้ก็มือหนึ่งนะคะ สวยค่ะ นะคะ ปีที่แล้วนะคะ โกดังบ้านpikขายกระสอบไหมพรมนะคะ 90 กิโล ปีที่แล้วขาย 300 ลูก นะคะ ปีนี้นะคะ ไม่รู้ยังไงค่ะ นะคะ จะอะไรยังไงก็ไม่รู้แหละนะคะ แต่นะคะ ของมันมาแล้วนะคะ เราก็ต้องขายค่ะ นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าช่วงนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ นะคะ ประเทศไทยเจออะไรที่หนักมากนะคะ แต่สำหรับพี่ปิ๊กนะคะ ในมุมมองของพี่นะ คะ การตลาดเนี่ยนะคะ ในโลกของออนไลน์เนี่ย พี่ปิ๊กว่ามันยังคงขับเคลื่อนไปได้อยู่ค่ะ มันอาจจะช้าบ้าง มันอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงปร้างนะคะ แต่พี่ปิ๊กว่ามันก็ยังคงขับเคลื่อนไปได้ นะคะ ฝากด้วยนะคะ กระสอบไหมพรมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักเข้าไปได้ที่เพจได้เลยนะคะ พิมพ์เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะ ว่าโกดังบ้านpik 888 นะคะ มีทีมงานแอดมินรอตอบคำถามอยู่นะคะ ก็ฝากไว้ด้วย สนใจสินค้าตัวไหนของโกดังก็นะคะสอบถามเข้าไปได้เลยที่เพจนะคะ ส่วนใครที่ติดตามนะคะพี่ปิ๊กใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดถูกใจ แล้วก็ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้ค่ะนะคะ อยากให้ปิ๊กรีวิวอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามา หรืออยากให้ปิ๊กแนะนำอะไร หรือมีอะไรจะแนะนำพี่ก็แนะนำมาได้นะคะจ้ะ สวยมาก ที่เลือกหยิบเฉพาะสีครีม เพราะเป็นคนชอบสีครีม ชอบแบบสีอ่อนๆเรียบๆนะคะ แต่จริงๆมันก็มีหลากสไตล์นะ มันก็มีหลายแบบนะคะ มันก็มีแบบเนี่ยค่ะหลายแบบมาก นะคะ เป็นไหมพรมนะคะ กระสอบไหมพรม นะคะ ก็มีหลากสไตล์นะคะ อยู่ที่เราเลือกนะคะ อยู่ที่เราเลือก present ค่ะนะคะ ของก็ สวยอยู่แล้วค่ะนะคะ กระสอบสวยอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่เราเลือกว่า กระสอบไหนนะคะ ที่เราจะเอาไปต่อยอดนะคะ เนี่ยค่ะมันก็มีหลากหลายสไตล์เนาะ นะคะฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ งานมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ค่ะนะคะก็ นะคะใส่ได้ตั้งแต่ไซส์นะคะตั้งแต่ S M L XL ขึ้นไปนะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นผ้ายืดค่ะ นะคะเป็นผ้ายืด สินค้าหนาวของโกดังpikมีหลายประเภทนะคะมีทั้งไหมพรมแจ็คเก็ตนะคะแล้วก็กันหนาวเด็ก นะคะแล้วก็เป็นแบบหลายแบบหลายแนวนะคะสวิตเตอร์คอกลมสวิตเตอร์ hood ราคาเบาราคาถูกหรือใครที่แบบชอบงานหัวเลยก็มีนะคะแล้วแต่ว่างบประมาณเราที่มีเท่าไหร่ นะคะขายของช่วงนี้นะคะไม่ต้องเน้นเกรดดีมากค่ะเน้นเอาที่ว่า เราไม่ต้องลงทุนเยอะแล้วก็เราก็พอเราซื้อของถูกไปเราไม่ได้ซื้อของแพงพอเราเอาไปจำหน่ายเราก็จำหน่ายในราคาที่ไม่แพงซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ เหมาะกว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ในวิกฤตแบบนี้นะคะมันก็มองดูเหมือนกับว่าอะไรมันก็ดูแบบดูแย่ดูแบบดูซบเซาไปหมด แต่ในอีกมุมนึงนะคะสำหรับพี่นะคะในอีกมุมนึงมันก็ยังมีอีกคนอีกกลุ่มนึงนะคะที่ ขับเคลื่อนไปได้ด้วยดี นะคะหลายคนเติบโตจากวิกฤต หลายคนที่แย่แล้วก็เจอกับอะไรเยอะแยะมากมายในวิกฤต หลายคนเติบโตจากวิกฤต ไม่มีใครอยากเจอหรอกค่ะ นะคะไม่มีใครอยากเติบโตจากปัญหาแน่นอนค่ะแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันเจอแล้วนะคะเราก็ต้อง ปรับเปลี่ยนนะคะไปกับมัน การเรียนรู้ไปกับมันค่ะเติบโตไปกับมัน อย่าให้มันไป ก่อนเรานะเราต้องเรียนรู้ไปกับมันแล้วก็เราต้องนำหน้ามันนะทุกปัญหาเราต้องนำหน้ามัน นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ กระสอบไหมพรมนะคะตรงนี้นะคะใครสนใจก็สอบถามทักเข้าไปได้วิกเอา location มุมสวยๆให้นะคะกระสอบไหมพรมนะคะ90 กิโลค่ะนะคะของโกดังบ้านpik 888นะคะสินค้าของเรานะคะแฟชั่นล้ำนำสมัยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบผ้ามือสองนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโกดังบ้านpikนะคะเพราะว่าของpikเนี่ยนะคะสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่นนะคะ ที่นะอยู่ทางทวีปยุโรปนะคะหรือทวีปเอเชียเราเนี่ยนะคะตัวไหนที่มันมองว่าโอเคมันต่อยอดให้กับลูกค้าได้พี่ปิ๊กจะนำเข้ามานะคะถ้าใครอยากให้ปิ๊กแนะนำเกี่ยวกับสินค้าอะไรก็แจ้งกันเข้ามาได้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะโอเคค่ะพี่ปิ๊กขอให้ทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะนะวันนี้ถ้าเกิดคุณมาเจอเพจนี้นะคะก็คุณก็คงจะเป็นอีกคนนึงค่ะที่ชื่นชอบผ้ามือสองนะคะก็ขอให้นะคะความชอบนะคะที่คุณชอบก็ขอให้คุณเติบโตจากตรงนี้ด้วยนะคะ ความชอบนะคะความรักไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรค่ะถ้าเราชอบถ้าเรารักนะคะเราจะทำมันออกมาดีค่ะเหมือนพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กเป็นคนชอบผ้ามือสองเพราะฉะนั้นนะคะพี่ปิ๊กก็จะเอาใจทำงานนะคะการที่เราทำงานเนี่ยเราเอาใจเข้าไปทำงานเนี่ยมันหมายถึงว่าเราก็จะมีความสุขนะตลอดเวลาที่เราอยู่กับมันเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนรู้แล้วก็เราก็จะหานะคะหาจุดดีหาจุดด้อยนะคะแล้วก็มา adapt เป็นตัวเองให้มากที่สุดนะคะขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ